แป๊ก <coughs> เข้าพรรษาเป็นเรื่องของพระรักนะคะ เป็นเรื่องของเรา โอ้โห อะไรนะ พ่อแม่ส่งมาเรียนแต่ผมพากเพียรมารักคุณ โอ้โห น้ำอัดลมถึงแม้จะกัดกระเพาะแต่ไม่เคยกัดซ้อถึงหัวใจ พอเถอะ ขออีกทีอ่ะ เบื่อคนรู้ดีอยากมีคนรู้ใจ น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> น่ากลัวนิดนึงอันนี้ อ่ะอีกอันหนึ่ง <coughs> อันนี้ไม่ได้ไม่อันนี้ไม่ไหวจริงอะ อ่ะกลับมาเล่นขอบคุณค่ะแม่กลับมาเล่นมุกเดิมแล้วกันนะเป็นมุกจบของเรา ศีลข้อ2ห้ามลักทรัพย์ แล้วศีลข้อไหนครับห้ามรักคุณ โอเค อุตส่าห์เตรียมมาเนี่ยในนี้มีเป็น10อัน โอเค สำหรับเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงของคน เป็นเพลงชื่อ Jealous Jealous you know jealous jealous ภาษาไทยคือ ใช่ไหมอ่ะเอา นักร้องของเราใช่เพลงขี้หึงไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ อ่า อยากฟังกันแล้วหรือยังคะ หายเหนื่อยกันแล้วเนาะ ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่เล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป น้อยใจ ใจฉันร้อนหากใครมอ กรักก็เธอนั้นน่ารักขนาดนั้นให้มองไม่ได้ไง ช่วยเอียงมาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดโปรดฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เราดูแลเข้าใจก่อน หากให้ทำใจฉันสักคน เธอจะรู้สึกหึงและห่วงไหม ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป แต่ใจทั้งใจมีแต่ รักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักอาจจะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ขอบคุณค่ะ จริงๆเพลงนี้มันจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วแต่ว่า พอทุกคนบอกว่าอยากฟังกันอีกรอบเนี่ยแล้วเราก็เห็นว่าจะมีบางคนที่เพิ่งมาใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราจะเล่นกันอีกสักกี่เพลงกี่เพลงดีเล่นกันอีกสักกี่เพลงโอ้ โอ้โห20อาจจะยังไม่ไหวในวันนี้อาจจะ โอเค ก็นั้นเราจะขอเล่นกันอีกสัก สองเพลงแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวรอกีตาร์ปรับสายกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ พักเหนื่อยกันสักหน่อยพักเหนื่อยกันสักหน่อย ระหว่างนี้ทุกคนพักเหนื่อยเราอยากจะคุยกับทุกคนอีกรอบ ขอฝั่งนี้ก่อนคือฝั่งนี้เสียงมันดังมากเลยอะ มาดูวงวานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ โหเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้น้อยใจ ดูวงวานรู้สึกยังไงบ้างคะ โอเคแล้วฝั่งนี้สนุกกันหรือเปล่า แค่นี้ก็ชื่นใจก็ดีใจแล้วนะคะ อยากแบบ พร้อมกันหรือยังคะสายกีตาร์ โอเคก็วันนี้พวกเราวงวานทุกๆคนนะคะก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่มาร่วมสนุกไปด้วยกันกับพวกเรานะถึงแม้มันจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะคะพวกเราต้องขอโทษด้วยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พักเหนื่อยกันหน่อยพักเหนื่อยกันหน่อยพักเหนื่อยสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีก2เพลง อะไรนะอะไรนะ รอบหน้ารอบหน้าถ้ารอบหน้ามาเล่นจะมาดูปะจะมาดูปะ โอ้ยมีแค่กลุ่มเดียวฝั่งเนี้ยถ้ารอบหน้าเรามาเล่นอ่ะจะมาดูเราไหม อุ้ยดีใจดีใจดีใจ แล้วก็ขออนุญาตฝาก Beyond Cancer กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะโครงการ Beyond Cancer โครงการจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยค่ะพวกเราหาเงินเพื่อที่จะไปช่วยเหลือบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะแล้วก็หาเงินสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะคะ สามารถมาร่วมบริจาคกันได้ที่กล่องข้างหน้าไม่มีเงินสดไม่เป็นไรมี QR code ให้สแกนเต็มที่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เดินอยู่แถวนี้เนี่ยแล้วเห็นผู้หญิงคนสวยถือกล่องสีขาวด้านหลังนะคะถือกล่องสีขาวด้านหลังสามารถเดินไปบริจาคกับตรงนั้นก็ได้นะคะ จะเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โอ้โอ้ จบมานานจะเคยรักใคร ตื่นมาจากไม่ฉันเคยตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โอ้โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เธอดู กะลองคบแกเซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so sick and die I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัว ทุกสิ่งโสมๆก็ดูสวยแม้ไม่บอกบัว โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เธอดู กะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ว่า loving you so ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิวอีกรอบก็รักเธอมาก Don't you so sick and die I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Oh yeah, too much so much very much แม่ใครนะ อ๋อแม่เรา อ๋อแม่ฉันอ๋อแม่นิ้งของฉัน เพอเจอ เฮ้ยขอบคุณค่ะเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ เอาแล้ว ขอบคุณค่ะ thank you ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเร็ว เออมาอีก สามารถบริจาคได้ที่กับกล่องกับเด็กสาวๆสวยๆข้างหลังที่ถือกล่องขาวๆได้ด้วยนะคะ เอ้ยขอบคุณค่ะ มาอีกไหมมาอีกไหม ขอบคุณค่ะ รับบัตรอะไรคะ อะไรนะคะขออีกรอบขออีกรอบ
รับบัตรนักเรียนไหมคะติติ
อาจจะสแกน QR code ได้อย่างเดียว อาจจะบัตรนักเรียนไม่ได้ในตรงนี้ โอเค อุ้ยขอบคุณค่ะ เย้ก็เดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่เจอเธอใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่เลยไป เธอนั้นคือดวงใจครั้งเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียวเธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ แต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอเพ้อ อยู่เสมอทุกทีที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะ ได้แต่อมยิ้ม เก็บกลับมาคิดว่าเธอนั้นใช่ทุกอย่าง คนที่ใจต้องการฉันเองคิดไปข้างเดียวทุกอย่าง แต่อาจโชคดีถ้าเธอนั้นมองมา อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะว่า โอ้ ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย อยากบอกเธอเฉยเธออยากให้รู้ใจ ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันนั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอได้โปรดเข้าใจเพราะว่า ได้โปรดเข้าใจเพราะว่า ได้โปรดเข้าใจเพราะ ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ ขอบคุณค่ะ สักวันจะ อ่ะสักวันฉันจะดีพอ โอเค งั้นขอยื่นไมค์ให้ Beyond Cancer สักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ผ่าน พูดให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะ เลยไปยืน
สวัสดีค่ะ เอแคร์ค่ะ
เนยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโครงการ Beyond Cancer มาแต่นะคะ ในวันนี้โครงการของพวกเรามาทำการเปิดหมวกพร้อมกับวงวานจากโรงเรียนมาแต่เดอีวิทยาลัยค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ที่มีเป้าหมายในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งประเภทต่างๆ ให้กับประชาชนและสังคมไทย พร้อมทั้งสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งผ่านกิจกรรมของเรา ในโอกาสนี้พวกเราได้เปิดรับบริจาคเพื่อนำทุนที่ได้ไปสนับสนุนและดำเนินโครงการ ทั้งการระดมทุนเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ขาดแคลนกำลังทรัพย์ และสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
อีกทั้งก็จะนำไปจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆเด็กๆในโรงเรียนในชุมชนด้วยนะคะ ใครที่สนใจสามารถร่วมบริจาคได้ที่กล่องด้านหน้าหรือตามผู้หญิงสุดสวยที่ถือกล่องอยู่ตรงไหนคะ มา อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปขอยื่นไมค์ให้วงวานเลยนะคะ
เย้ ไหนขอเสียงคนอยากฟังเพลงสุดท้ายของพวกเราอีกทีหนึ่งได้ไหม มา นั้นเรามาฟังกันเลยนะคะกับเพลงสุดท้ายของพวกเราสักวันฉันจะดีพอค่ะ อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำสุดทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวันแค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้ รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวันแค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวันแค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย เธอช่วยรอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า ขอบคุณค่ะ ก็สุดท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทางสยามสแควร์แล้วก็ PMCU มากๆนะคะ ที่ให้พวกเราได้มามีโอกาสเล่นดนตรีเปิดหมวกในวันนี้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลของ Beyond Cancer นะคะ ได้ที่ป้ายตรงนี้เลยตาม IG นะคะ แล้วก็ทางวงวาวันวานทุกคนอย่าเพิ่งไปได้ไหม ขอถ่ายรูปด้วยกันก่อนได้ไหมคะ โอเค ทุกคนมาถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันเอ้ยเอากล่องออกก่อน ไปเลยไปเลย
เอาเดี๋ยวได้มองสีเหมือนกันเลย สีขาวเหมือนกันเลยไม่รู้ใครเป็นใครเนาะ
โอเค โอเค ทุกคนหันฝั่งนี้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  โอเค
สีเหมือนกันเลยไม่รู้คนไหนเป็นนักร้องเนาะ
โอเคทุกคน ทุกคนหันหน้าฝั่งนี้
หันหน้าทางนู้นดิฮะ
โห แถวหลังยืนไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วอ่ะนับ โอเค เดี๋ยวนับหนึ่งทุกคนครับ เดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วเราพูดพร้อมกันว่าวงวานะโอเคไหม โอเค1 2 3ขออีกรอบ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 อ๋อโอเคเดี๋ยวรอพี่เขาแป๊บนึง
เขาบังนะ โยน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 
โอเค พร้อมกันอีกรอบนะวงวานะ1 1 2 3โอเคขอบคุณค่ะ